ทุกคนคะตอนนี้กี้มายืนอยู่ตรงที่ ศาลากลางเก่านะคะที่อยู่ตรง เเขาเรียกว่าตรงไหนนะคะมันอยู่จะอยู่ตรงใกล้ๆกับมหาลัยราชภัฏอะค่ะวันนี้เขามีงานกันนะคะเขามีงานเป็นดนตรีในสวนนะคะเขาก็จะมีมาออกร้านเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยมีนักดนตรีมาหลากหลายวงนะคะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นวงเพกาวอะไรเนี่ยแล้วก็ถ้าทุกคนจะได้ยินเสียงตอนนี้ที่เขากำลังเล่นอยู่ตอนนี้ก็คงจะเป็นนักดนตรีเขาเริ่มทยอยมาแล้วเพราะว่างานเขาเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาไปจนถึงประมาณน่าจะสัก เอ่อเมื่อกี้เห็นแวบๆประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มอะค่ะ เป็นเพลงฟังสบายๆแบบนี้นะคะก็ใครที่อยู่อยุธยาก็เข้ามาเที่ยวที่นี่ได้นะที่เขากำลังเล่นกันอยู่เลยแต่ตอนนี้กี้คงคงไม่สามารถจริงๆเพราะว่าวันนี้ไปตลอนมาไกลแล้วก็สภาพวันนี้ดูไม่ได้เลยนะคะคงคงไม่สามารถจะเข้าไปนั่งฟังได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วจริงๆถ้าเกิดเขาเขาไลฟ์สดลงแบบเพจของอยุธยาก็น่าจะดีนะคะทุกคนก็จะได้เข้ามาฟังกันก็ใครว่างใครอยู่ใกล้นะคะก็เข้ามาชมดนตรีที่เขามาเล่นที่นี่นะคะที่เอ่อศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเป็นศาลากลางเก่านะคะไม่ใช่ศาลากลางใหม่บอกเขาว่าอยู่ตรง เอ่อใกล้กับเอ่อ ไออะไรนะการท่องเที่ยวใกล้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะ ตรงข้ามราชภัฏนะคะเอาง่ายๆแล้วกันนะคะโอเคถ้าใครว่างก็มาโอเคค่ะ